เพราะว่าถ้ามันจุ่มเนี่ยเจ้าแห้งจ้า ถ้าแห้งจ้าบ่ตันใจ๋แม่ เจาะเข้าไปเขาก็แสบ เขาก็ลาบ เขาก็บ่มาหาแม่นะเจ้า ทีนี้รอหื้อแห้ง ระหว่างรอหื้อแห้ง หมอพันธุ์ก็จะเอาแถบใส่ลงไปในเครื่อง แล้วหลังจากนั้นพอใส่เรียบร้อย พอสัญลักษณ์มันขึ้นกระพริบว่าแถบพร้อม หมอพันธุ์ก็เตรียมสำลีแหมหนึ่งก้อนไว้หื้อคนไข้ เอาไว้ในมือก่อน เปื้อหยังเจ้า เดี๋ยวรอไว้ อันนี้ หลังจากนั้นหมอพันธุ์ก็จะถอดแลนเซตนะเจ้า หรือตั๋วเจาะเนาะ แล้วก็จะเจาะบริเวณตี้ด้านข้าง ห้ามเจาะกระหม่อมเจ้าเจ้า พอเจาะเสร็จก็ทิ้งลงไป แล้วก็ปาดเลือดทิ้งไปหนึ่งหยดก่อนนะเจ้า แล้วก็บีบ แล้วก็เจ้า ทีนี้ก็เอาแถบเนี่ยแตะลงไปนะเจ้า เนาะ แล้วหลังจากนั้นก็ทิ้งอันนี้วางไว้ก่อน แล้วก็เอาสำลีหื้อคนไข้หนีบไว้ คนไข้หนีบ เต้าใดเจ้า